Onslaught. Dominating. Legendary. Legendary.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KPK สิบแปด นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็มากด rank นะครับในคอนต้นๆประมาณ สิบ ดาวนะครับ ก็วันนี้ผมกดมากับเพื่อนเนาะ เอ่อเพื่อนผมเล่นแวนนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาเล่นคอมโบกันนะนะคอมโบในตำนานก็คือแก๊กกับแวนนะครับ ก็เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า สองตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแบบปั่นป่วนนะครับ แล้วก็คอมโบความจอยกัน match กันมาก อืม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผม เช่นเคยครับ ต้นเกมผมก็จะมาเคลียร์ creep ตรงเลนกลางก่อนนะครับผม นะ แล้วก็จะไปช่วย carry เช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยว วิธีการเดินเกมนะครับ แล้วก็ การออกของนะครับ แล้วก็ แนวทางการเล่นของ แก๊กนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ขอสัก เอ่อ ให้ sub ถึง หนึ่งพัน ก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทำคลิปสอนละเอียดละเอียดมาให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็รบกวนคนละ คนละหนึ่งคลิกนะครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับ คนที่กดแล้วนะครับผม คนที่ยังไม่กดแล้วก็รบกวนนิดนึงนะครับผม แล้วยังไงจังหวะนี้ดึงกลับมาก่อน มีอะไรไหม ยังไงแวนเหมือนโดนแล้ว โอ้โห ulti เข้ามาอย่างนี้ flicker ออกก่อนครับ หืม โอ้โห ต้นเกมเอาเลยนะ ต้นเกมเอาเลยนะ โอเคฮะ ก็แวนกลับไปก่อน เติมเลือดก่อนนะครับ ก็เกมเนี้ยผมก็จะเดินกับแวนเลยเนาะ ก็คือมันเป็นคอมโบ กันอะแล้วคือแบบเดี๋ยวพอเลเวลสี่เนี่ยก็จะแบบหืม ดักพุ่มแล้วนะ จังหวะนี้ยังไงครับ โอ้ย มีต่อเลือด ต่อเลือดแล้วดึงกลับมาสิครับ ต่อเลือดยังไงก็ดึงกลับมาครับ เจ็บกว่านะ เจ็บกว่านะ แล้วยังไงครับ ตอนนี้ Abyssal Dragon จะเกิดแล้วครับผม แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ เปิดแล้วครับ ตรงนั้นมีประเด็นแล้ว ตอนนี้ยังไง แต่ว่าผมยังเวลสามอยู่นะ แล้วก็ใช้ flicker ไปแล้วนะครับ แล้วดึงกลับมาให้เพื่อนตี ตีมัน เออ เอามัน ลิงเข้าไปแล้ว ตี first blood ไปแล้วครับ ได้แล้วหนึ่งตัว แล้วยังไงครับ ลูอี้ โดนไปอีกหนึ่งตัว double kill แล้ว ยังไงครับ ตอนนี้ลีน่า โอ้โห ปล่อยบอลเข้าไปแล้ว ยังไงหยานเข้ามาเติมแล้วผมก็ดูดูไป โอเค เก็บได้อีกหนึ่งตัว จังหวะนี้ โอ้โห รอเรียกแล้วดึงกลับมา จังหวะนี้ยังไงลิง เข้าไปทุบ โอ้โห ต้นเกมครับ โอ้โห เก็บไปแล้วครับ สี่ สี่ตัว นะครับผมก็ลิงค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่กลัวตายนะ โอ้โห ผมชอบ ผู้เล่นแบบนี้มากเลยนะฮะ แล้วยังไงครับ ตอนนี้เคลียร์ creep ก่อน โอเคฮะ เดี๋ยว fight กันใหม่ ค่อนข้างคุ้มนะ ได้มังกรด้วย แล้วก็เก็บคนไปได้ด้วยนะครับ และจังหวะนี้ยังไงครับ ก็มาเลนล่างนะครับ แล้วดึงกลับมา ดูดแม่งเลย มีอะไรไหม โอ้โห เกือบตายนะ ลูอี้ แล้วไง โอ้โห มีเรียกพวกนะครับ มีเรียกพวก โอเคฮะ ยังไงครับ โอ้โห แล้วดึงกลับมา โอ้โห จังหวะนี้ยังไงครับ ลูอี้ ตายไหม โอ้โห มีฮิวอีก อื้อหือ ข้างล่างนี่โดน โดนกดมากเลยนะ มากๆเลยนะครับ ก็คือเขามาแบบเลนล่างเยอะมากนะ สี่ตัว สามตัว สี่ตัว กะจะเอาเลนล่างให้ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนเราก็เป็นงานอยู่นะ ไปเก็บ Dark Slayer ข้างบนด้วย แล้วยังไงจังหวะนี้ ดึง โอ้โห flicker ออกไปได้ครับ โอเคครับ เพื่อนเราเก็บ Dark Slayer ไปได้ครับ แล้วยังไงข้างล่าง โอ้โห เข้าไปล้วง carry เราอย่างนี้ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวสวย เดี๋ยวสวย ยังไงครับ จังหวะนี้ยังไง โอเคครับ ยืนพูดให้เพื่อนครับ เออ สังเกตนะครับว่าผมจะ <laughs> ไม่ค่อยไปเติมเลนกลางนะ ก็จะเลี้ยงแวนให้เกิดเลยนะ อืม กันแวนอย่างเดียวนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าเกมนี้นะครับ ทีมผมเนี่ยต่อให้ด้วย เพื่อสังเกตไหมครับ ตรงแถบขวาเนี่ย เอ่อ ป่าเราเนี่ย ไม่รู้ตัวไหนป่า ไม่ได้เอาสเปลของป่ามานะครับ โอ้โห คือต่อให้มากนะครับ <laughs> คืออึ้งตั้งแต่เข้าเกม แล้วยังไงจังหวะนี้ยังไงครับ มีประเด็นไหม มีประเด็นไหม ยังไงอ่ะ แล้วดึงกลับมาเพื่อนยังไงดูเลยยิงตูมเดียวหายไปเลยครับ โอ้โห เนี่ยครับ คอมโบตำนาน เบิร์ดแบบเร็วมากครับ ดึงปุ๊บปับหายเลยนะครับ แล้วยังไงครับ จังหวะนี้ยังไง โอ้โห ลูอี้เรียกพวกนะครับ แล้วดึงกลับมาดิ แล้วตี โอ้โห ลิเลน่า นิดเดียวนะครับ ถ้ามีปืนนี่จะหัว หัวแตกนะครับ จังหวะนี้ ยังไงครับ เราก็กดดันกลับครับ กดดันอย่างหนัก ยังไงจังหวะนี้ดึงกลับมา ยิง โอ้โห เพิ่งเกิดมานะครับ โดนยิงอัดหน้าไปอีกแล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ ยังไงครับ จะดึงลูอี้ ตีป้อม ยังไง คนก็จะเอา ป้อมก็จะเอา โอ้ย โอเคครับ ก็ได้ป้อมไป เสียเลือดเสียเนื้อไปหน่อยนะ โอเคครับ สกอร์รวมตอนนี้ ฝั่งเรานำอยู่นะครับ ก็ค่าเจ็ดนะครับ เจ็ดต่อหนึ่งเนาะ เงินรวมก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ก็ห่างประมาณที่ประมาณสัก สองพัน สามพัน ประมาณนี้ นะครับ ก็มาเอา Abyssal Dragon ก่อน ยังไง จังหวะนี้ โอ้โห แล้วดูดเลยดื้อๆเนี่ยแหละ โอ้โห ยิงหายไปเลยครับ แล้วถอยก่อน เขาเรียกพวก ถอยก่อน โอ้โห ยังไงครับ ตรงนั้นมีเข้ามาดัก โอเคฮะ ยังไม่กลับบ้านครับ ทำตัวน่ากิน จังหวะนี้ยังไงครับ จังหวะนี้ยังไง ยังไงครับ ยังไง ยังไง แล้ว โอ้โห เล่นท่ายากนิดนึงครับ ยังไงแวนยิงเข้าไปแล้ว แตกไหม เรียบร้อยครับ ยังไงครับ โอเคฮะ เห็นหยานแล้วยังสู้อยู่ครับ เข้าไปอีก เข้าไป ตี ตี เพื่อเราตียังไงครับ ดึงลมไปอีกทีนึง อื้อหือ แวนเก็บทิป เอ้ย double kill ไปนะครับ
A blue team tower has been destroyed.
โอเคฮะ แล้วตอนนี้ป้อมล่างก็แตกไปแล้วนะครับ ก็ผมก็จะไม่สลับเลนนะ ก็จังหวะนี้ยังไงแวนตันก่อนแล้วดึงกลับมายิงหายไปเลย โอ้โห แรงมากนะครับ อื้อหือ แล้วยังไงครับ ดักพุ่มอยู่ครับ ด้ำๆมองๆมีอะไรไหม อื้อหือ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ ก็ให้ดูสกอร์รวมๆนะครับ แวนฆ่าไปหกแล้วนะครับ มี Boomstick แล้วด้วย จังหวะนี้ฮะ ป้อมกลางยังไง ดึงกลับมาเลยครับ ดูดเลย ดื้อๆ ยังไง โอ้โห รอดไปได้อีกแล้วนะครับเนี่ย ป้อมกลางโอเคครับ ได้ไป ตอนนี้ก็ลงมาเติมเลนล่างครับ แล้วเจอหยานยังไง อื้อหือ ซิกแซกใส่ผม โอเคฮะ ก็อันนี้ยังไงครับ มาออนอยู่ตรง บัฟแดงเขา มีอะไรไหม มีอะไรแล้วดึงกลับมาครับ หยานได้ ได้หยานมายังไง ยิงก็อัดหน้าไปอีกทีนึง ยังไงครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ โอเคฮะ ได้บัฟแดงเข้าไปครับ จังหวะนี้ยังไง ก็ทำเลนล่างเนาะ ก็จะกด กดดันเลนล่างนะครับ คือเราพยายามดันสูงเพื่อเรียกเขามานะครับ เรียกฝั่งตรงข้ามมานะครับ ก็คือแบบ ให้บังคับให้เขามากันนะครับ โอเคฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ ดักพุ่มครับ เข้าไปแล้วครับ มีใครมากันคีปไหม แล้วจังหวะนี้ยังไง ดึงกลับมา ยิง <laughs> โอ้โห หายไปเลยนะครับ อื้อหือ เป็นตัวเบิร์ดที่แบบว่าแรงมากครับแวนเนี่ย แล้วยังไงจังหวะนี้เยอะครับ ถอยก่อน อื้อหือ โอเคฮะ สกอร์รวมตอนนี้ก็คือ สิบสามต่อหนึ่งเนาะ โอเคฮะ ก็คีปไหลมาตรงเลนล่างนะครับ แล้วก็มาดักเหมือนเดิมครับ ดักเหมือนเดิมเลย โอ้โห ดึงไม่โดนได้ยังไง อันนี้ครับ ยังไงครับ เลนล่าง ยึกยักกันอยู่ ยึกยักกันอยู่ แล้วยังไง ดึงกลับมาดิครับ ดูดเลยจังหวะนี้ ดีเจนดารี่นะครับ แวน โอเคฮะ ก็ คีปเข้าตรงกลางครับ ดึง ดึงขู่ จังหวะนี้ยังไงครับ ดำๆมองๆอยู่ครับ ดึงเชิงอยู่ โห skill แรงครับแวน ดำๆมองๆอยู่ครับ ดำๆมองๆอยู่ แล้วไง มีอะไรไหม มีอะไรไหม อือหือ นิดเดียวนะครับ โอเคครับ แล้วคีปเข้าตรงเลนกลางครับ น่าจะได้ป้อมกลาง จังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โห ขี่เข้าเลย ดึงขู่ไปทีหนึ่ง ไงจังหวะนี้ ถ้าไม่ดีนะครับ ดูดไปก่อน ดูดเข้าไป ดูดเข้าไป โอ้โห แวนยิง จังหวะนี้ยังไงครับ นัวมาก พากไม่ทันครับ นัวมาก ยังไง ตีเข้าไปเพื่อน เออ โอเค เก็บไปได้ครับ อื้อหือ แวนไม่ตายสักทีนะฮะ <laughs> แล้วคีบเข้าตรงเลนกลางครับ กดดันอีกหนึ่งที แล้วดึงไม่โดนครับ โอเคฮะ ถอยก่อน แล้วยังไงจังหวะนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ไปทำเลน แยกไปทำเลน โอเคฮะ ก็เดินมาทำเลนล่างต่อนะ กดดันเลนล่างอย่างต่อเนื่องครับ ไป มีอะไรไหมในพุ่ม มีอะไรไหม แล้วเจอดึงกลับมาเลยครับ แล้วดูดเลย ยิงเข้าไปเพื่อน ยิง โอเค ได้ไปหนึ่งตัว วันนี้ดึงกลับมาอีก ตาย โอ้โห โอเคฮะ แล้วก็ตอนนี้กดดัน สามทางแล้วดึงกลับมาหยานครับ ยังไงแล้วดูดดื้อๆเลย โอ้โห ตายไปนะครับ หยาน แล้วคีปเข้าเลนกลางครับ น่าจะได้ป้อมกลาง จังหวะนี้ยังไงครับ เหลือลูอี้คนเดียวครับ แล้วฟิกเกอร์ไปดึง โอ้โห ไม่โดนนะครับ โอเคครับ ก็ จบกันไป แล้วเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสกอร์รวมกันนะครับผม ก็แวนได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ สกอร์เอ่อสกอร์ก็ สิบเอ็ด ตายศูนย์นะครับ แอสซิสต์หก ส่วนผมก็ฆ่าสองตายศูนย์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของที่ออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห แวนสร้างความเสียหายไป สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะมากนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับเอ่อคอมโบในตำนานอย่างแกรกแวนนะครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ